สวัสดีค่ะท่านผู้ชม หากพูดถึงบุหรี่ หลายคนคงนึกถึงผลที่เป็นโทษ มากกว่าผลที่เป็นประโยชน์ โดยเฉพาะคำเตือนหน้าซอง เป็นเหมือนสิ่งที่คอยย้ำให้กับผู้เสพ รู้ถึงพิษภัย และอันตราย หรือโรคต่างๆ ที่อาจเกิดขึ้นจากการสูบบุหรี่ บุหรี่ไม่เพียงแต่เป็นสิ่งที่ฆ่าชีวิตของผู้ที่สูบเองเท่านั้น แต่ยังส่งผลกระทบถึงบุคคลรอบข้าง ทั้งในเรื่องของสุขภาพ จิตใจ หรือภาระที่อาจตกอยู่กับคนรุ่นหลังค่ะ สำหรับเรื่องราวในวันนี้นะคะ เป็นเรื่องราวที่สะท้อนมุมมองชีวิตนะคะ และถ่ายทอดความรู้สึกของบุคคลที่อยู่ในครอบครัวที่มีผู้ที่สูบบุหรี่นะคะ แล้วน้องเอ็กซ์ก็เป็นตัวแทนในการถ่ายทอดเรื่องราวนั้นให้กับเราค่ะ เดี๋ยวเราไปทำความรู้จักกับน้องเอ็กซ์กันเลยดีกว่าค่ะ
สวัสดีครับ ชื่อเอ็กซ์นะครับ เป็นนักศึกษาปีสองนะครับ อยู่ที่คณะสัตวแพทยศาสตร์นะครับ
ทำไมเอ็กซ์ถึงเลือกเรียนคณะนี้อะคะ
ที่จริงแล้วมันเป็นความฝันของเอ็กซ์ตั้งแต่อ่าสมัยมัธยมแล้ว คือเอ็กซ์เนี่ยอยากจะเปิดฟาร์มเป็นของตัวเองนะครับ แล้วก็อยากจะให้พ่อแม่เนี่ยไปใช้ชีวิตอยู่ที่ชนบท
อืม
เอ็กซ์รู้สึกว่าในเมืองเนี่ยอากาศมันไม่ดีบรรยากาศหลายๆอย่างมันไม่ดี มันส่งผลเสียต่อสุขภาพเขา ก็เลยอยากให้เขาไปใช้ชีวิตอยู่อ่าแถบนอกเมืองนะครับ
อะไรทำให้เอ็กซ์มุ่งมั่นที่จะสอบเข้าคณะนี้ให้ได้เลยอะคะ
อ่าที่จริงมันเป็นด้วยหลายๆอย่างนะครับ แล้วก็เกี่ยวกับเรื่องของที่บ้านด้วยเรื่องของครอบครัวด้วย เพราะว่าเอ่อเกี่ยวข้องกับเรื่องของพ่อเอ็กซ์ด้วยเหมือนกัน
อืม
เพราะว่าพ่อเอ็กซ์เนี่ยสัญญากับเอ็กซ์ไว้ว่าถ้าเอ็กซ์สอบติดคณะเนี่ย พ่อจะเลิกสูบบุหรี่
อืม
ซึ่งเอ็กขอพ่อเลิกสูบบุหรี่เนี่ยครั้งแรกเนี่ยเอ็กขอไว้ตั้งแต่ตอนเอ็กอยู่อนุบาลสามอันนั้นคือครั้งแรกแล้วพอมาถึงตอนเนี้ยซึ่งเอ็กอยากอยากให้พ่อเอ็กเลิกสูบบุหรี่มากเอ็กก็เลยแบบ มันเป็นแรงที่ฉุดเอ็กให้
กระตุ้นเนาะ ให้เรา
เอ็กต้องสามารถทำให้ได้
ทำให้ได้ อืมแล้วหลังจากที่เข้าคณะนี้ได้แล้วเนี่ยคุณพ่อเลิกสูบบุหรี่ไหม
เลิกครับคุณพ่อเลิกสูบบุหรี่เลยแต่ว่าคุณพ่อเลิกสูบบุหรี่ได้สามเดือนแล้วคุณพ่อกลับมาสูบใหม่
อ๋อ
ให้ผลว่า
อ๋อ
พ่อพ่อทำงานหนัก แล้วแล้วพ่อเครียดใช่ครับ
เครียด แต่หลังจากที่ X ได้เข้าศึกษาในคณะสัตวแพทย์แค่เพียงสองปี ชีวิตของเขาดำเนินมาถึงจุดเปลี่ยน เมื่อเขาได้ทราบข่าวจากผู้เป็นแม่ ว่าพ่อซึ่งเป็นเสาหลักของบ้านได้ป่วยเป็นโรคร้ายแรง เพียงเพราะสาเหตุเกิดจากการสูบบุหรี่
หลังจากสอบเสร็จเนี่ย เอ็กก็รีบ กลับมาที่บ้านเพื่อที่จะมาเยี่ยมพ่อ แต่ว่าก่อนที่จะเข้าไปเยี่ยมพ่อเนี่ย แม่ก็พาเอ็กออกมานั่งข้างนอก แล้วก็ บอกกับเอ็กว่าหมอบอกว่า พ่อเป็นมะเร็งปอดขั้นที่สี่ ซึ่งหลังจากที่เอ็กรู้เนี่ย ทุกๆอย่าง มัน เหมือนกับวิ่งเข้ามาใส่เอ็กหมดเลย ทุกๆอย่างจริงๆมันเข้ามาในหัวมันทำให้สับสนมาก ทั้งคำพูดที่พ่อเคยบอกไว้ ทั้ง ใครจะดูแลน้อง ดูแลแม่ดูแลครอบครัว ทั้ง ใครจะส่งเสียเอ็กเรียนต่อ น้องเรียนต่อ มันทำให้ วุ่นวายมากมันทำให้คิดมากเครียดมาก จนเอ็กทนไม่ไหว พอเอ็กรู้เนี่ย จังหวะนั้นที่แม่บอก พอเอ็กรู้พอเอ็กได้คิดทุกอย่างปุ๊บ มันทำให้ร้องไห้ออกมา
ทางทีมงานได้มีโอกาสเดินทางไปพบกับครอบครัวของน้องเอ็กซ์ และได้ร่วมพูดคุยกับพวกเขา ถึงความรู้สึก เรื่องราว ปัญหา ที่พวกเขากำลังเผชิญอยู่ในขณะนี้
แต่เอ็กเนี่ยก็จะพูดว่าประมาณว่าแต่เอ็กเนี่ยตั้งแต่เล็กแล้วนะ เขาเขาจะขอพ่อเขามาตลอด
เออดี
ป้าเลิกบุหรี่ได้ไหม
ใช่อัน
เอ็กอยากให้ป้าเลิกบุหรี่ตั้งแต่เขาเล็กๆแล้วนะ
ใช่เขาเล่าเหมือนกันเขาเล่า
เออ
ใช่
ก็ผัดลูกมาตลอด ก็จนมาขอล่าสุดถ้าเอ็กติด ติดอ่าสัตวแพทย์ เอ็กเอ็กขอให้ให้ป้าเลิกบุหรี่นะอะไรอย่างเงี้ย
แล้วเรารู้ป่าวว่าตอนนี้ป๊าป๊าป่วย
รู้ครับ
รู้สึกยังไงบ้าง
รู้สึกแบบ อยากให้ป๊าป๊าหายอ่ะ
ให้กำลังใจป๊าป๊ายังไงบ้างกอดป๊าป๊าบ้างเปล่า
ก็ กอดอยู่ หอมอยู่
ป๊าป๊าก็ไอเยอะเข้าโรงพยาบาล แล้วพอแบบ เริ่มนอนอยู่โรงพยาบาลหลายวันละ หมอม้าก็มาบอกครับบอกว่า บอกว่าป๊าป๊าเป็นมะเร็งอะ ที่ปอด ขั้นสี่ ทีแรกก็ก็ มันไม่น่าร้ายแรงนะมันก็เลยไป ดูในคอมดูว่าขั้นสี่อ่ะ ขั้นสี่มันก็ มันก็เป็นขั้นสุดท้ายเลย ให้กำลังใจป๊าแบบช่วยป๊า ช่วยได้ช่วยแบบเต็มที่เลย ใช่ต้องใช้เวลาป๊าเยอะ ให้แบบให้เต็มที่ เวลามันก็ ไม่เยอะเหมือนกัน ป๊าก็ แบบ ผมก็พยายามช่วยป๊าแบบ ช่วยเต็มที่ ป๊าให้ช่วยอะไรผมก็ทำ
อยากบอกอะไรถึงป๊าบ้าง
ป๊าครับ ขอให้หายไวๆนะครับ ผมรักป๊าป๊านะครับ
แบบกำลังใจเขาเยอะก็ ก็ทำแบบปกติแบบเหมือนไม่มีอะไรครับป๊าเขาก็เขาก็สู้ครับผมก็รู้ว่า ป๊าเขาสู้มากเลย ใช่ แบบป๊าสู้อะผมก็ต้องสู้ตามป๊าเลยเนี่ย
อยากพูดอะไรถึงคนที่เขาสูบบุหรี่อยู่
บอกว่าอย่าสูบบุหรี่นะครับ เดี๋ยวจะเป็นเหมือนพ่อผมอีกครับ
บุหรี่เนี่ย เท่าที่จำความได้ก็ เริ่มสูบตั้งแต่มศต้นต้น แต่มศหนึ่ง เพราะเพราะว่าอะไรเพราะว่า เจอเพื่อนฝูง นะหลายๆกลุ่ม จนกระทั่งตัวเอง เอ่อป่วย เป็น มะเร็งในปอดนะฮะ ก็ต้องเลิกโดยปริยายเพราะว่า หายใจเองยังไม่ได้ ถ้าขืนสูบควันเข้าไปอีก ยิ่งหนักเข้าไปใหญ่ นะก็ก็ถือว่ามันเป็นต้นเหตุอย่างหนึ่งบุหรี่เนี่ย เพราะมันมีสารนี่สารพิษทั้งนั้น นะเท่าที่ฟังมาแต่ว่า เราสูบมาตั้งแต่วัยรุ่นอ่ะมันเหมือนกับ ฟังเพื่อนฝูงมั่งตามเพื่อนฝูงมั่ง ทำให้เรา ไม่คิดอยากจะเลิก จนกระทั่งมาประสบกับตัวเอง ซึ่งก็รู้แล้วว่า มะเร็งมันเกิดขึ้นได้ง่ายมาก ถ้าขืนยังสูบบุหรี่อยู่ ซึ่งปัจจุบันก็เลิกแล้วแต่ว่ามะเร็งมันก็ยังติดติดเราไปจนตายแหละนะฮะ อันนี้กับกับเด็กเนี่ยกับลูกเราซึ่ง ตอนนั้นเนี่ยซึ่ง เราก็สูบลูกเราก็ได้ดมด้วย แฟนเราซึ่งท้องอยู่ ก็สูบเข้าไปด้วย ทั้งกับเด็กทั้งกับผู้ใหญ่ โดนหมด แล้วสุขภาพเขาก็กลายเป็นว่าเป็นโรคภูมิแพ้มั่ง เด็กออกมาก็เป็นภูมิแพ้ เป็นภูมิแพ้ตลอด นะหลายๆคนออกมาเนี่ย ลูกผมสามคน เป็นหมด ภูมิแพ้หมด ก็พยายามจะ พอเลิกแล้ว ก็รู้สึกว่าเขาดีขึ้นให้เขาออกกำลังกายช่วยเหลือตัวเอง จริงๆไอ้ไอ้บุหรี่นี่มันร้ายร้ายมาก ร้ายในส่วนที่ลึกมาก ซึ่ง ถ้าใคร คิดอยากจะเลิกก็น่าจะเลิกซะ ผมว่า มันอยู่ที่ใจเรามากกว่า นะทำให้ ใจแข็งๆเนี่ยมองดูลูกหรือมองดูครอบครัวของเราเองเนี่ย ก็จะเห็นว่า น่าจะเลิกได้ ถ้าคิดว่าเลิกไม่ได้หันกลับมาดูลูกสักทีหนึ่ง หรือหันกลับมาดูครอบครัว ซึ่งเราต้องปกป้องเราต้องอยู่อยู่กับเขาไปตลอด นะฮะ คอยดูความสำเร็จของเขา ก็อาจจะทำให้เรา มีใจที่อยากจะเลิกบุหรี่ มันไม่มีประโยชน์นะครับ ไม่มีประโยชน์เลย เขาบอกว่าคลายเครียด หรือเอ่อ เท่ ผมว่ามันไม่มันไม่ใช่ มันกลายเป็นทำร้ายตัวเองทั้งนั้น นะฮะ
อยากให้เลิกเถอะ เพราะเราก็มีตัวอย่างแล้วเนาะ พูดแล้วก็อยากลอง ว่า คนข้างหลังเนาะ มองไปแล้วคนคนข้างหลัง คิดถึงคนข้างหลังด้วย อยู่ที่ใจ แล้วก็ คิดถึงคนข้างหลังให้เยอะๆด้วย เพราะคนที่เวลาคุณเป็นแล้วเนี่ย คนคนที่อยู่ใกล้ตัวคุณนี่แหละ เขาจะเป็นยังไง
แม้ว่าคำสัญญาที่เอ็กซ์มีกับพ่อนั้นจะเลือนลางลง แต่ความรักความผูกพันระหว่างพ่อและลูกยังคงมั่นคงเสมอ เอ็กซ์ไม่เคยยอมแพ้ให้กับชีวิต เขามุ่งมั่นในการเรียน และเข้มแข็งที่จะรับผิดชอบชีวิตของคนในครอบครัว เพราะหวังเพียงว่าวันหนึ่งหากพ่อเขาไม่อยู่ เขาจะสามารถเป็นเสาหลักของครอบครัวได้
ทีมสวยว่ะ ถ่ายเก็บไว้นานๆ